กลับมาติดตาม Top News กันต่อเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้นะครับเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วครับคุณอรินครับทางทีมข่าว
ค่ะ
Top News ของเราเนี่ยลงไปพื้นที่ที่หนองแหนฉะเชิงเทราไปร่วมกิจกรรมนะครับเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ทำเพื่อชุมชนทำเพื่อสังคมแล้วก็เป็นเรื่องราวของชุมชนแบ่งปันอย่างแท้จริง
ค่ะ
เพราะว่าที่นั่นเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องของน้ำปนเปื้อนสารพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมที่ปล่อยมาแล้วทำให้แหล่งน้ำเข้าไปปนเปื้อนในที่นาแล้วก็ทำให้ผลผลิตนาข้าวได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับก็เลยมีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยนเรศวรร่วมกับช่อง สาม เอส ดี ของเราเนี่ยนะครับบอกว่าจะเอาหญ้าแฝก
ค่ะ
ที่มีคุณสมบัติในการยึดติดผิวดินอย่างดีเนี่ยนะครับเพราะว่ารากมันชอนชัยลงไปลึก
อืม ค่ะ
จะไปดำเนินการที่นู่นเพื่อไปสลายสารฟีนอลที่เกิดขึ้นเป็นสารปนเปื้อนที่อยู่ในน้ำ
แล้วสามารถทำสำเร็จด้วย
โอ้โหผลงานวิจัยในครั้งนั้นประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะครับประสบความสำเร็จในการวิจัยในห้องปฏิบัติการพอเอาไปใช้ในพื้นที่จริงความสำเร็จก็เกิดขึ้นครับให้คุณผู้ชมไปติดตามดูกันนะฮะ
ค่ะ ย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ร่วมกับมูลนิธิครอบครัวข่าว สาม แล้วก็ช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด ค่ะ เรารวมกันเป็นจัดกิจกรรมชุมชนแบ่งปันนะคะ ไปปลูกหญ้าแฝกสลายสารปนเปื้อน ในพื้นที่ชุมชนหนองแหน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะหลังจากที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรนำพืชที่มีการคิดค้น แล้วก็ผ่านการทดลองในห้องปฏิบัติการแล้วว่าสามารถที่จะช่วยสลายสารปนเปื้อนอย่างสารฟีนอลที่มีอยู่ในพื้นที่ชุมชนหนองแหนได้ แต่ก่อนที่จะเกิดความร่วมมือกันในการปลูกหญ้าแฝก ต้องบอกเลยนะคะว่าชาวบ้านที่หนองแหนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราต่อสู้มายาวนานกับการลักลอบทิ้งน้ำเสียจากภาคอุตสาหกรรมในพื้นที่ค่ะหลายครั้งที่ชาวบ้านต้องร้องขอให้มีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือเพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อน โดยเฉพาะเรื่องของน้ำทั้งอุปโภคบริโภค ซึ่งน้ำบ่อตื้นแล้วชาวบ้านก็ไม่สามารถจะใช้ได้เพราะว่ามันตื้นแล้วนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเข้ามาช่วยบรรเทาความเดือดร้อน โดยการหาแหล่งน้ำดื่มไว้ให้ใช้ แต่ก็เป็นเพียงแค่การบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นต้นเหตุของปัญหาก็คือจุดที่ลักลอบทิ้งน้ำเสียยังไม่ได้รับการฟื้นฟูแก้ไขค่ะทำให้การแพร่กระจายของสารปนเปื้อนอย่างสารฟีนอลนั้นก็ยังคงมีอยู่ตลอดเวลาค่ะ
และแน่นอนครับผลงานวิจัยในการใช้หญ้าแฝกลงไปกำจัดสารฟีนอลนี้ก็เป็นของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับแล้วก็ทาง Top News นะครับได้ลงไปอย่างพื้นที่หนองแหนแล้วก็ไปร่วมกันปลูกวันนั้นจำได้ว่าฝนยังตกพรำๆ
ค่ะ
ระหว่างที่เราทำรายการสดไปฝนก็ตกไปนะครับแต่ว่าชาวบ้านชาวช่องในบริเวณหนองแหนแห่งนั้นมาร่วมกัน มากมายนะครับเพราะว่าเป็นกำลังร่วมกันไปปลูกไปขุดริมทางน้ำทั้งสองด้านเลยนะครับเพื่อปลูกหญ้าแฝกเต็มสองช่องทางด้วยกันแต่ว่าพอผ่านพ้นไปเรียบร้อยวันนั้นเราก็มีการนำเอาน้ำมาตรวจวัดนะครับว่าปริมาณสารฟีนอลเป็นยังไง
ค่ะ
และณวันนี้ปริมาณสารฟีนอลในน้ำก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับลองไปติดตามรายงานจากคุณอรวรรณฤทธิไกรครับ
แปลงหญ้าแฝกซึ่งถูกปลูกไว้ริมสองฝั่งของลำห้วยตาดน้อยมาในวันนี้ต้นหญ้าเติบโตขึ้นจนกลายเป็นกำแพงธรรมชาติที่จะคอยทำหน้าที่สลายสารปนเปื้อนลำห้วยตาดน้อยถือเป็นเส้นทางน้ำสายสำคัญของชาวตำบลหนองแหนค่ะและนี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ก่อให้เกิดการแพร่กระจายของสารฟีนอลในพื้นที่หลังจากมีการนำหญ้าแฝกมาปลูกผ่านมากว่าแปดเดือนก็พบว่าหญ้าแฝกช่วยย่อยสลายสารฟีนอลที่มีการปนเปื้อนอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ได้ค่ะ ซึ่งการปนเปื้อนที่เกิดขึ้นริมลำห้วยตาดน้อยนั้นเป็นจุดปลายทางที่ได้รับการฟื้นฟูบำบัดด้วยวิธีการทางธรรมชาติเช่นเดียวกับแหล่งกำเนิดของการปนเปื้อนที่เป็นจุดต้นน้ำนั่นคือบ่อน้ำใช้ทางการเกษตรของชาวบ้านในเขตพื้นที่ตำบลเกาะขนุนอำเภอพนมสารคามที่เป็นจุดลักลอบทิ้งน้ำเสียมาในวันนี้ทั้งน้ำและดินตะกอนในบ่อถูกแยกขึ้นมาบำบัดโดยใช้แผ่หญ้าแฝก
ในน้ำนะครับเราก็เอามาทำเป็นแพครับ เพื่อมาลอยน้ำแล้วก็ให้หญ้ามันนำไปสลายสารฟีนอลครับส่วนในบ่อดินเราก็ ทำใส่ถ่านเหมือนกันแล้วเราก็เอาไปปลูกใน บ่อเลยครับ
หลังผ่านมากว่าห้าเดือนแผ่หญ้าแฝกเติบโตจนรากหญ้ายาวเกือบห้าสิบเซนติเมตรซึ่งเป็นไปตามกระบวนการทางธรรมชาติของการบำบัด
จะระคายเคืองกับ
ผลการตรวจวัดค่าการปนเปื้อนในวันนี้ทำให้ชาวหนองแหนกลับมามีความเชื่อมั่นอีกครั้ง
รากหญ้าแฝกมากกว่าก่อนนี้ก็จะมี total คาร์บอนปนเปื้อนอยู่หญ้าแฝก
หลังพบค่าการปนเปื้อนสารฟีนอลในจุดนี้ลดลงที่สองร้อยไมโครกรัมต่อลิตรซึ่งอยู่ต่ำกว่าค่าเกณฑ์มาตรฐานน้ำใช้ทั่วไปเป็นระดับที่มีความปลอดภัย
อาทิตย์เดียวจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอาทิตย์นึงมันก็ลดลงมา พอมันได้รับการระคายเคืองที่รากมันก็จะมีกระบวนการการป้องกันตัวเองนะครับมันก็จะหลั่งสารที่เรียกว่าเปอร์ออกไซด์นะฮะแล้วก็เอนไซม์ peroxidase ออกมาซึ่งสองตัวนี้จะร่วมกันทำปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครับเปลี่ยนฟีฟีนอลให้กลายเป็นอนุพันธ์ของฟีนอลอนุพันธ์ของฟีนอลเนี่ยมันจะไม่เสถียรมันจะรวมกับอนุพันธ์ของฟีนอลอีกตัวหนึ่งนะครับกลายเป็นโพลีฟีนอลรวมกันหลายๆตัวกลายเป็นโพลีฟีนอลชื่อคล้ายกันแต่ว่ามันต่างกันมากเลยนะครับคือฟีนอลเป็นสารพิษนั่นที่โพลีฟีนอลไม่เป็นสารพิษนะครับโพลีฟีนอลนี้จะไม่ไม่มีอาการระคายเคืองกับรากของหญ้าแฝก นะครับแล้วก็ไม่มีอาการระคายเคืองต่อสิ่งมีชีวิตด้วยรวมทั้งจุลชีพที่อยู่ที่รากของหญ้าแฝกด้วยคือเบื้องต้นเนี่ยเวลามีฟีนอลนะครับเข้ามาปุ๊บจุลชีพที่รากของหญ้าแฝกมันจะสู้ไม่ไหวมันก็จะตายนะครับแต่ว่าเมื่อเกิดกระบวนการชีวเคมีที่รากหญ้าแฝกปุ๊บเปลี่ยนฟีนอลให้กลายเป็นโพลีฟีนอลปุ๊บนะครับแบคทีเรียหรือจุลชีพที่รากเนี่ยก็จะสามารถนะครับเข้ามาร่วมในกระบวนการการย่อยสลายโพลีฟีนอล แล้วก็จะแข็งแรงขึ้นจนถึงย่อยสลายฟีนอลบางส่วนที่เหลือคงค้างได้นะครับก็จะเป็นกระบวนการที่ทำให้เปลี่ยนจากสารพิษเป็นสารไม่มีพิษและสุดท้ายสลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็กรด carboxylic acid ซึ่งไม่มีความเป็นพิษได้ ด้วยนะ
จากการที่สามารถบำบัดฟื้นฟูจุดกำเนิดของการแพร่กระจายสารปนเปื้อนจนถือว่ามีความปลอดภัยทำให้ชาวหนองแหนมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งว่าหลังจากนี้ไปวิถีชุมชนของพวกเขากำลังจะกลับมา
ก็ขอร้องอย่าทำเลยค่ะก็ขอให้ทำอย่างที่ว่าทางเขาเอาไปบำบัดที่ไหนก็ขอให้ไปให้ถึงจุดหมายปลายทางอย่าเอามาให้ชาวบ้านเลยค่ะ ถ้าทำตรงนี้ได้ก็ก็อยู่ด้วยกันได้
แม้การฟื้นฟูครั้งนี้ทำได้เพียงบางจุดซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณะแต่นั่นได้ช่วยให้ปริมาณการแพร่กระจายของสารปนเปื้อนลดน้อยลงและอีกส่วนหนึ่งนั้นไม่มีการลักลอบทิ้งน้ำเสียในพื้นที่เกิดขึ้นอีก ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจของชาวหนองแหนที่อยากได้ชุมชนที่ปลอดภัยกลับคืนมาวิโรจน์สุขศรีถ่ายภาพอรวรรณฤทธิไกรรายงาน
เมื่อไปอธิบายหลักการทางวิทยาศาสตร์ชาวบ้านก็รู้สึกว่าน่าเอามาลองนะครับพอไปลองปลูกจริงๆคุณผู้ชมมาดูตัวเลขดีกว่าครับว่าสารฟีนอลที่อยู่ในน้ำในชุมชนนั้นอันตรายแค่ไหนและเมื่อเอาหญ้าแฝกไปปลูกจริงๆผลออกมาเป็นอย่างไรมาดูกันนะฮะ
ค่ะ
เริ่มจากช่วงแรกก่อนเลยนะครับ ที่ หนองแหนนะครับพนมสารคามฉะเชิงเทราตัวเลขขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นี่นะฮะเป็นหน่วยเป็นไมโครกรัมต่อลิตรนะครับซึ่ง
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย ไมโครกรัมพอผ่านไปสัปดาห์แรกครับลดลงมาเหลือประมาณสักสามร้อยกว่าๆไมโครกรัมต่อลิตรนะฮะและสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามผ่านไปสัปดาห์ที่สี่ครับลดลงต่ำกว่าสองร้อยไมโครกรัมต่อลิตรครับเส้นนี้นะฮะพอต่ำกว่านั่นก็หมายความว่าตรงนี้คือจุดปลอดภัยแล้วนะครับเพราะเนื่องจากว่าสารฟีนอลในน้ำไม่ควรจะอยู่เกินสองร้อยไมโครกรัมต่อลิตรแต่เมื่อผ่านไปหกสัปดาห์ตัวเลขดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็ตอนนี้ไม่ใช่แค่ต่ำกว่ามาตรฐานแล้วอยู่ในขั้นปลอดภัยมาก
ค่ะ
นะครับสำหรับพื้นที่นี่คือสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นกับชุมชนหนองแหนนะครับ
ค่ะถือเป็นการทดลองที่ประสบความสำเร็จนะคะซึ่งล่าสุดค่ะทางดรธนพลเพ็ญรัตน์ค่ะผู้ที่ทำการคิดค้นโปรเจกต์นี้นะคะบอกว่าวิธีการบำบัดนั้นเป็นเพราะธรรมชาติของหญ้าแฝกค่ะจะไม่ชอบสารฟีนอลอยู่แล้วนะคะเพราะว่าสารฟีนอลเองนั้นจะมีความระคายเคืองต่อรากหญ้าก็เลยเกิดกระบวนการทางเคมีขึ้นนะคะเป็นชีวเคมีค่ะสามารถที่จะสลายสารฟีนอลได้นะคะโดยที่ตอนนี้อย่างที่คุณบ๊อบบอกแทบจะไม่หลงเหลือเลยในพื้นที่ก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จนะคะในการที่จะใช้เรื่องของหญ้าแฝกนั้นมาสลายพวกสารตกค้างต่างๆค่ะ
ครับ รู้สึกภูมิใจแทนอาจารย์ของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรที่คิดค้นเรื่องนี้ขึ้นมานี่คือธรรมชาติบำบัดธรรมชาติโดยแท้จริงนะครับแล้วก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ร่วมกันด้วยความลงตัวจริงๆนะฮะภูมิใจเหลือเกินครับชุมชนแบ่งปันแบบนี้กับรายการ
ค่ะ ค่ะ
TOPNEWS ของเราด้วยนะครับ